โย่ทุกคนตอนนี้เรามาถึง EP 3 แล้ว แล้วก็เหลือเพียงแค่ 10 ซองเท่านั้น ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตั้งแต่ EP แรกอะสามารถกดเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ ส่วนลิซาดอนผมอาจจะซ่อนอยู่ในนี้ไหม เราไปตามหากันเลยดีกว่า
ฮึบเอ้ยแต่การ์ดใบนี้เหมือนเห็นแบบมีคนตามเก็บอยู่นะทุกคนซองแรกเปิดมาก็เกลือเลย โอเค ขอดีๆหน่อยโอ้โหทุกคนเปิดมาก็เกลือ2ซองติดเลยโอ้โหหรือว่า เฮ้ย ยิ่งคิดยิ่งเครียด โอ้โห โอ้โหหรือว่า3ซองติดแล้วทุกคนเฮ้ยวันนี้ มา โอ้โห ชัวร์ป้าเหลือแต่ซองเกลือๆแล้ว น่าจะดวงหมดแล้วอะทุกคน ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเฮ้ย คือ SR เราออกมาแล้วไงใน EP แรกอะ เฮ้ย โอ้โหคือเกลือจัดเหลืออีก4ซองครับทุกคน เคยดีๆมันไปอยู่ใน EP แรกหมดแล้วไงโหถ้าใครได้ดู EP แรกนะทุกคนจะรู้เลยว่าเปิดไป10ซองอะการ์ดดีไปแล้ว8ซองอะทุกคน เมื่อกี้พี่เห็นแบบๆโอ้โหมีอีกไหม โอ้หมดว่ะทุกคนเจ๊งกระบง2 EP ท้ายนี่เจ๊งกระบงจริงทุกคน ใกล้นะทุกคน ฮึบ โอ้โห ไม่มีเลยไม่มีการ์ดแรๆเลยสักใบทุกคนไม่ว่าจะเป็นระดับ RR หรือว่าอะไร แพ็คนี้ โอ้ย AR นึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยทุกคน AR ใบนี้สวยมาก มา ซองสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์หรอก เฮ้ยซองสุดท้ายให้มันจบๆไปเลยดีกว่า เฮ้ย SR ออกซองสุดท้ายแต่ว่าน่าจะจบแล้วแหละ
สรุปภารกิจการตามล่าหาลิซาดอนของผมก็ล้มเหลวครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้าง
นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดนะที่ผมเปิดได้จากกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะมีการ์ดอะไรบ้าง โอเคก็จะมีประมาณนี้เลย10ใบที่คิดว่ามีมูลค่าที่สุดถ้าทุกคนอยากดูต่อก็ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป EP ที่4ต่อให้โอเคครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย